สวัสดีค่ะคุณผู้ชม คลิปต่อไปนี้นะคะจะเป็นการเดินทางไปไหว้ปู่อือลือ ที่เกาะดอนโพนะคะ ตั้งอยู่กลางบึงโขงหลงค่ะ หลังจากที่มาดามติ้งขึ้นไปบนถ้ำนาคานะคะ ก็กลับลงมาไหว้ปู่อือลือที่บึงโขงหลงค่ะ ที่เกาะดอนโพนะคะ จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของปู่อือลือเมื่อก่อนนี้นะคะ ปู่อือลือโดนสาปให้กลายเป็นพญานาค เฝ้าอยู่ที่เกาะดอนโพนะคะ สาเหตุก็เกิดจากการสู้รบกันระหว่างมนุษย์กับพญานาค เมื่อครั้งอดีตกาลนะคะ จะไปไหว้ปู่อือลือ เขาเรียกอะไรคะเกาะตรงนั้น เกาะดอนโพค่ะ อย่างนี้จะได้เห็นชัดๆ
โอ้ ทรงผมนี่คักแท้เนาะ บ่มีหวีนี่หว่า
โอ้ ปลาไก่ตกน้ำแล้ว บึงโขงหลงแห่งนี้นะคะ ตามตำนานบอกว่า คือเมืองรัตพานครนะคะ แต่โดนพญานาคถล่มนะคะ เกิดจากความรักไม่สมหวังค่ะ ระหว่างมนุษย์กับนาคนะคะ สุดท้ายพญานาคได้ขึ้นมาทำสงครามกับมนุษย์ และได้สาปให้ปู่อือลือกลายเป็นพญานาค เฝ้าอยู่บึงโขงหลงนะคะ ที่เกาะดอนโพค่ะเขาว่านะคะ ความยาวของบึงโขงหลง ก็จะยาวเท่ากับภูลังกาที่ถ้ำนาคานะคะ จะยาวคู่ขนานกันไปเลยค่ะ เราใช้เวลานั่งเรือมาประมาณ ห้า นาทีได้นะคะ ก็มาถึงที่เกาะดอนโพค่ะ บึงโขงหลงนะคะ กินพื้นที่ไปถึงสองอำเภอเลยนะคะ เป็นอำเภอบึงโขงหลงกับอำเภอเซกาค่ะ อยู่ในจังหวัดบึงกาฬนะคะ
ที่เห็นนี้ค่ะคือเกาะดอนโพนะคะ เราจะขึ้นไปไหว้ปู่อือลือ อยู่กลางบึงโขงหลงนะคะ
มาถึงแล้วค่ะ เราจะเข้าไปไหว้ขอพรกับปู่อือลือด้วยกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ มากราบไหว้ปู่อือลือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเดิน
เราลงมาที่เกาะตอนห้าโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้ หกโมงกว่าแล้วค่ะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บรรยากาศและวิวสวยมากๆเลยค่ะ
สวยๆเด้อ อ่ะไปดูอันถ่ายรูปเนี่ย อ่ะไปถ่ายรูปเนี่ย
เห็นไหมคะ ภูลังกาที่เห็นเบื้องหน้าโน้นค่ะ จะยาวคู่ขนานไปกับบึงโขงหลงนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับขึ้นฝั่งแล้วนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้กับมาดามติ้งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ